สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ฉุนอีกแล้วนะครับ กับกีต้าร์ในช่วงหนูน้อยนักดนตรีออนไลน์ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าพี่ฉุนจะเอาอะไรมาสอนน้องๆกันนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ วันนี้พี่ฉุนก็จะมาสอนน้องๆจับคอร์ด B คอร์ด G และก็คอร์ด F นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอร์ด B กันก่อนนะครับ คอร์ด B ก็จะทาบหมดเลยนะครับ ทั้ง 6 สายในบาร์ที่ 2 นะครับเนี่ยทาบหมดเลยนะครับ จากนั้นกดสาย 2 3 4 ในบาร์ที่ 4 นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ทาบหมดเลยในบาร์ที่ 2 กดสาย 2 3 4 ในบาร์ที่ 4 นะครับจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปคอร์ด G คอร์ด G จะกดสายที่ 5 ในบาร์ที่ 2 สายที่ 6 ในบาร์ที่ 3 และสายที่ 1 ในบาร์ที่ 3 นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกครั้งครับ สายที่ 5 ในบาร์ที่ 2 สายที่ 6 ในบาร์ที่ 3 และสายที่ 1 ในบาร์ที่ 3 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟังเสียงดูครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ คอร์ดต่อไปคอร์ดที่ 3 คอร์ด F คอร์ด F เนี่ยจะยากหน่อยเพราะต้องกด 2 สายพร้อมกันเลยนะครับดูนะครับ จะกดสายที่ 1 2 ในบาร์ที่ 1 นะครับสายที่ 1 2 ทาบไปทั้ง 2 สายเลยนะครับ แล้วก็กดสายที่ 3 ในบาร์ที่ 2 และสายที่ 4 5 ในบาร์ที่ 3 จะเป็นแบบนี้นะครับ สายที่ 1 2 ในบาร์ที่ 1 สายที่ 3 ในบาร์ที่ 2 และสายที่ 4 5 ในบาร์ที่ 3 นะครับ ฟังเสียงดูครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับคอร์ด F ครับ ต่อไปจะเป็นการดีดนะครับ การดีดในแบบที่ 2 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการดีดในแบบที่ 2 เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากที่คอร์ด B กันก่อนนะครับ การดีดในแบบที่ 2 นะครับ จะเป็นการดีดแบบลงขึ้นขึ้นลงสั้นๆนะครับ ลงขึ้นขึ้นลงดูนะครับ ลงขึ้นขึ้นลงประมาณนี้ครับ ลงขึ้นขึ้นลง จะประมาณนี้นะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับ คอร์ด B เริ่มที่คอร์ด B ก่อนนะครับ เราจะดีดไปแบบคอร์ด B คอร์ด G คอร์ด F ไปเลยนะครับ 3 คอร์ดรวดนะครับ เดี๋ยวน้องๆดูพี่ฉุนรวดเดียวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยฝึกทำเป็นขั้นๆไปนะครับ ดูก่อนนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆสั้นๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองทำช้าๆไปพร้อมกันนะครับ กดคอร์ด B กันก่อนนะครับคอร์ด B ลงขึ้นขึ้นลง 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 ประมาณนี้นะครับคอร์ดต่อไปคอร์ด G ลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงแบบนี้นะครับต่อไปคอร์ด F ลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรวดเดียว3คอร์ดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาคอร์ด B ก่อนนะครับ ลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงจะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับน้องๆหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับจะได้เก่งๆเล่นกีตาร์เป็นนักกีตาร์มืออาชีพเลยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคราวหน้าถ้าอยากรู้ว่าพี่ฉุนจะมาสอนอะไรให้น้องๆติดตามชมได้ในวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงทาง Facebook mhsICT Fanpage หรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย